ค่ะเดี๋ยวแมวพัด เออเดี๋ยวแมวแกงส้มกุ้ง ผักบุ้งลูกเขือนะคะนี่เตรียมพร้อมแล้ว กุ้ง ลูกนาว แล้วก็มีน้ำปรุงน้ำปลาน้ำตาลเกลือนะคะ นี่เครื่องแกง รอเดือด แล้วผัดกับหน้ากับปลาเค็มนะคะก็เดี๋ยว ปลาเค็มแมวสั่งมาตวงเนื้อหอมเลย ปลาเค็ม เดี๋ยวแมวต่อเราไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวแกงส้มก่อน
เอาแล้วเอาเลย
เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะใส่หลุมเน่าก่อนนะแม่แม่ปักมันเคี้ยวบักมันกรอบ ใส่ชูรสสักหน่อย เกลือ
ร้องเพลงอย่างนี้เป้าวันนี้
ตามเสื้อมาปอกกันเลยแล้วนะคะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยน้ำตาล เกลือ เอาอย่างแมวใส่ลูกกั้วนะ กวากแวดพอมาตึ้งพอดี เอาผักบุ้งนะคะ รอเดือดใส่เดี๋ยวใส่กุ้งเลยนะ เดี๋ยวแม่ปรุงไว้เสร็จแล้ว อ้าวปรุงนะคะ เดี๋ยวผัดคะน้าปลาเค็ม เสร็จแล้วนะคะ แกงส้มกุ้ง น้ำตาลนะ ชูรสสักนิด เอาเสร็จแล้วนะคะ คะน้าปลาเค็ม เอาเสร็จแล้วนะคะ แกงส้มกุ้ง
ปักปังปังปังปักปังปังปักปังปังปังปักปัง
ผักบุ้งลูกเขือแล้วก็ผัดคะน้าปลาเค็ม
อดลาปาลักเขาเนี่ย ไอ้น้องกินนะเดี๋ยว ไอ้บัก มันไอ้บักมันกินโอ้ย นุ่มนุ่มอ่ะนุ่มอ่ะเฮ้ยบักเดี๋ยวเริ่มไปไปมุกไปเล่นบอลหน่อยยังไงก่อน ไปมุกเล่นบอลเร็วมาเร็ว